สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โยคะแห่งเต๋าบาย
KNT
โอเคลืมใช่ไหมคะ ลืมใช่ไหมคะว่าตัวย่อเป็นอะไรใช่ไหมคะ
หนูย่อเลยนะ เป็นรายการที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จากการ บอกพื้นฐานปกติแล้วก็เริ่มสู่ท่าต่างๆแล้ว
คือจริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าโยคะแห่งเต๋าเนี่ยเน้นสมาธิ
ค่ะ
อย่างแรกเลยจริงๆแล้วเป็นการ ฝึกปฏิบัติเพื่อให้ จิตใจเพื่อให้สมาธิยกระดับขึ้นจนสามารถบรรลุเป็นเซียนได้อย่างนี้แล้วกัน
นี่
นะคะ
นั่นแหละ
โดยลักษณะคำว่าโยคะแห่งเต๋านะจะเป็นแบบนี้ทีนี้ก็คือว่า อย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับผู้ฝึกตนเนี่ยคือถ้าคุณจะมีอายุยืนยาว
อืม
คุณจะอยู่ได้นานๆ
ค่ะ
อย่างแรกที่คุณต้องมีคือสุขภาพที่ดีข้อสำคัญที่สุดข้างนอกจะต้องดูเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วย
อ่า
ในจีนคือถ้าเป็นตำราโบราณคุณก็จะเห็นตำนานว่าโอ้เช่นหลี่ตงปิง
อืม
อายุ100แต่หน้าตาดู20
ใช่แล้วปรมาจารย์รุ่นก่อนๆอ่ะ
ค่ะ
คือมีอายุเป็นเหมือนอมตะแล้วก็ฝึกอ่ะคือเขาท่านอยู่กันในธรรมชาติภูเขาเหลียงซาน
ใช่ แล้วจะ ถูกต้อง ใช่แล้วจะเป็นอมตะแบบเหี่ยวๆไม่ได้
ก็ต้องสวยดิเอาเซียนมาสวยงามเลยแต่อายุเป็นพันปีเคยสงสัยไหม
ใช่แน่นอน ถูกค่ะ ยังไงคะ
พวก มารนางพญาผมขาวอ่ะทำไมก็อายุเป็นพันปีเฝ้ารออะไรวันเขาก็ฝึกเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนั้นก็มีจุดประสงค์
ค่ะ ค่ะ คนละเส้นทาง
ถูก
เป็นคนละเส้นทางพลังกัน
เพื่ออะไรอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของความรักความอะไรเป็นตำนานไปแต่เขาก็เชื่อกันว่าในการฝึกเขาก็ฝึกอย่างนี้กันทั้งนั้นอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เทปที่แล้วนะคะเราเล่ากันถึง
ค่ะ
การฝึกท่านางฟ้าหวังว่า 1อาทิตย์นี้นะคะเวลาของคุณจาก1นาทีเนี่ยจะเพิ่มเป็น5นาทีได้นะ
แล้วอ่ะ เรา
อย่าลืมว่าเป้าหมายเราอยู่ที่15นาทีนะคะ
นี่ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเราคุยกันไกลจัง
15 นาที ทำไมคะ
แบบว่าเอ้ยวันนี้ยิ่งไกลยิ่งกว่าเดิมอีก
ก็คือ ก็มันวันนั้นหลุดเฟรมไงเอื้อมมือไปแล้วมองไม่เห็นนะคะครั้งนี้นะคะเราจะมาสอนท่าเทวดาหัวเราะนี่หัวเราะกันตั้งแต่แรกเลย
อ่าค่ะ ว้า
<laughs> คิดถึงอะไร คิดถึงเทพยิ้มที่เราใช้กัน
พระยิ้มอ่ะ
นะที่เราตั้งกันในบ้านนั่นแหละค่ะเอาไว้แก้อัปมงคลอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ท่าเทวดาหัวเราะนะคะ
ถ้าที่พระยิ้มเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
พระยิ้มที่เราไปทำเคสกันเนี่ย
ค่ะ
หลายท่ามากพอลงคุณเอามาดูจริงๆฉันนึกถึงออกแล้วก็คือเป็นท่าของโยคะแห่งเต๋านี่แหละ
ใช่
ของผู้ที่อุดมสมบูรณ์น่ะ
ถูกต้อง
แต่วันนี้เราขาดเทวดา
ท่านี้ ฝึกเพื่ออะไรอ๋อ
เราขาดโมเดลเทวดา
<laughs> อยากได้เทวดาหัวเราะเหรอ
เออ
<laughs> เดี๋ยววันหลังบังคับให้ทำท่านะ
เดี๋ยวตัดภาพมาเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะไรได้ก่อนเดี๋ยวดิฉันจะมีภาพตัดภาพมาว่าเป็นภาพที่เหมาะสมภาพนี้โอเคมา
โอเค ค่ะ โอเค ทีนี้ท่าเทวดาหัวเราะนะคะท่านี้นะคะจะฝึกจะทำให้คุณจิตใจเบิกบานแจ่มใส
ค่ะ
เป็นท่าที่จะทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใสอารมณ์ดีนะคะ
อืม
มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ข้อสำคัญโชคลาภหลั่งไหลเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ท่านี้ทำเพื่อรับโชคเช่นเดียวกันนะคะ
อ้าว อืมอืมอืม
แต่อย่าลืมว่าเป้าหมายแรกของเรานะคะคือสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
จิตใจแจ่มใสอารมณ์ดีนะคะและ
อืม
โชคลาภหลั่งไหลถือเป็นผลพลอยได้นะจ๊ะ
อ่า
อย่าฝึกเพราะว่าโชคลาภหลั่งไหลอย่างเดียวนะคะ
เออเออมันไม่เอาสุขภาพไว้ก่อนด้วย
จะ ไม่เอาแบบว่าฝึกทุกวันที่15วันที่1ยังไม่เอานะไม่เอา
คุณต้องฝึกไปเรื่อยๆแล้วคุณถึงจะได้
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะในการเริ่มต้นแน่นอนค่ะ ตามหาทิศตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน
เอาเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นคือท่านี้เวลาคุณหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วคุณฝึกท่านางฟ้าเสร็จคุณก็ต่อด้วยท่าเทวดาหัวเราะ
ค่ะ อาเนี่ย
เพราะว่าทิศทางไปในทางเดียวกัน
ทั้งนางฟ้าและเทวดาอยู่ตรงนี้
และ ถูกต้องและเป็นท่าแห่งการรับโชคทั้งคู่
อ่ะ เราจะเริ่มกันเลย
เริ่มต้น ตะวันออกเฉียงใต้รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หายังไงหายังไงวันนั้นเราคุยกันแล้ว
ทิศตะวันออกอยู่ตรงไหนหันหน้าไปหาตะวันขึ้นก่อน
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อน ถูกต้อง
อ่า
ตะวันขึ้นแล้วขวามือคือทิศใต้และ
ค่ะ
45 องศาไปนะคะก็จะเป็นตะวันออกเฉียงใต้สำหรับท่านที่งงทิศทางนะใช้วิธีนี้จะง่ายที่สุดนะคะ
อืม อืม ถูกต้อง
เราเริ่มต้นด้วยการ ยืนเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ยืนสบายๆนะคะ ขาเท่ากับไหล่นะคะ
เหมือนเดิม อ่ะ
กระดกลิ้นเพื่อเชื่อมวงจรพลังให้ครบถ้วนนะคะ แตะลิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะเตรียมยกมือขึ้นท่าที่ยกมือนะคะเราก็จะยกมือ ขึ้นไปด้านนี้แหละตรงๆนะคะ แต่มือที่บิดนะคะจะบิดมือไปทางนี้ เห็นไหม
บิดขึ้น
ก็คือทำมืออย่างนี้พูดง่ายๆว่า
เหมือนจะแบกอะไรเนาะ
ถูกต้องเราอาจจะหย่อนเข่าเล็กน้อยนะคะไม่ให้เข่าตึงเกินไปนะคะเพราะหย่อนเข่าเล็กน้อยจะได้สบายขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ เออ ถนัดมากเลยยันเขาเนี่ย
ใช่ไหมคะใช่ไหมแน่
เอออ่ะ
<laughs> ระวังนะคะเป็นท่าที่ฝึกอย่าให้เกินเลยไปนะคะอย่างอมากเดี๋ยวจะเจ็บ
เออ อย่างงอมากอย่างนี้เพราะว่ามันก็ยิ่งรับน้ำหนักแต่คุณแค่หย่อนเบาๆไม่ให้ช่วงนี้ตึง
ถูกต้องค่ะ ค่ะทีนี้เวลายกมือเนี่ยจริงๆเราไม่ได้มีกำหนดว่าจะต้องยกทางนี้หรือยกทางไหนนะคะ
อ่ะ อืม
จะยกทางนี้ก็ได้ แล้วก็ปึ๊บ
อ่าอย่างนี้ก็ได้
เห็นไหม มือนะมือสองข้างจะหันหน้าหันเข้าหากันอย่างนี้นะคะ งอเล็กน้อยเหมือนกำลังแบกก้อนทองอยู่
อืม
ในขณะเดียวกันให้คุณจินตนาการว่าคุณเป็นเทวดาที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ
ฮะ
นึกภาพเทพยิ้มอ้วนท้วนสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์คือจะคิดเทวดาพอไม่ได้นะ คิดถึงเทวดาอ้วน ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาจิตใจดีอะ
เอาหล่อๆไม่ได้เนี่ย
จำท่าจำอ้วนก็หล่อได้ยะ
อ่าโอเคโอเคเออเอา
จำได้ไหม
ได้
ที่เทพยิ้มที่อยู่นะ
ใช่
อย่าคิดถึงป่า
มีอยู่ปางหนึ่ง
อย่าคิดถึงป่า ทำหน้าคิดถึงป่าไม่ได้
โอเค
คิดถึงเทพยิ้มปางหนึ่ง
อ่า
ที่ยกเหมือนแบกก้อนทอง
ก้อนทองอยู่ข้างบนอยู่ที่มืออยู่บนมือ
อันนี้คือ รับโชคลาภไงแบก่
อืม ใช
ก้อนทองมาหัวเราะยิ้มยิ้มยิ้มนะคะนึกถึงภาพเทพยิ้มไว้
ยิ้ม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 
หายใจอย่าลืมหายใจสำคัญที่สุดนะคะหายใจ จินตนาการสำคัญนะคะ และนิ่งค้างไว้เป็นเวลา บอกสิ 15 นาทีนะคะ 15 นาทีเหมือนกันและ
15 นาทีเหมือนกันคุณ กำลังดี
เราควรจะรู้สึกนะคะว่าพลังเนี่ยเดินจากขวาไปซ้ายนะคะแล้วก็ ขวาเนี่ยส่งพลังให้ซ้ายนะคะซ้ายจะเป็นตัวรับนะคะว่าพลังวิ่งไปอันนี้สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ
ในเวลาที่คุณทำตอนนี้คุณจะมีความรู้สึกเลยว่ามันจะมีความร้อนที่ เคลื่อนตัวดิฉันใช้คำว่าเคลื่อนตัวชัดเจนมันจะรู้สึกเคลื่อนตัวอยู่บนฝ่ามืออยู่บนไหล่ แล้วก็เหมือนกับถ่ายพลังนะมันไม่ได้ อยู่เหมือนกันทั้งคู่มันเหมือนกับพอเราจินตนาการไปด้วยมันจะถ่ายจากขวาไปซ้ายถ่ายจากบนลงล่างวนวงกลมนี้
พูดง่ายๆว่าพลังแห่งจักระทั้งหมดนะคะวนไปตามเข็มหรือทวนเข็มนะ
ตามเข็ม
โอเค
ตามเข็ม
ไปทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นดิฉันบอกเลยนะท่านี้เนี่ยดิฉันรู้สึกได้ว่าเป็นการแก้สะบักจม
ใช่ค่ะ
ปวดหลังคอบ่าไหล่เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตอนนี้คือเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้
อ๋อ
มันจะถูกยืด
ค่ะ
ดึงนะคะเส้นช่วงระหว่างคอบ่าไหล่เนี่ยมันจะถูกยืดดึงขึ้นมา
ใช่
เพราะฉะนั้นเส้นนี้เนี่ยจะทำให้เรา พอยืดพวกนี้แล้วเนี่ยอาการปวดเมื่อยนะคะอาการปวดเมื่อยจากหลายๆอย่างออฟฟิศซินโดรมแล้วกัน
ตรงนี้ความรู้สึกเนี่ยตรงนี้ใช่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 ตรงนี้ของทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมีด้วยแล้วก็หน้าท้องก็มีมานะคะถ้าคุณเดินพลังครบเนี่ยมันจะรู้สึกทั้งหมดแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าแข็งแรงด้วยค่ะคุณมันกระชับมากขึ้น
ตรงนี้ใช่ไหมของคุณตรงนี้ใช่ไหมคะ นะคะ
ครบ15นาที
เราก็ค่อยๆ คือ
ไหวไหม
ถึงเวลานั้นได้ยินเสียงกอกแก๊กกอกแก๊ก นะคะ ชิดกันแล้วก็เอาลิ้นกลับมาเหมือนเดิมนะคะเอาลิ้นกลับมาเหมือนเดิม
แข็ง แรงมาก
จริงๆแล้วนะคะ ท่านี้เนี่ยนะคะแถมได้ไหม
ได้
แถมด้วยการทุบไต นะคะ ยืนเหมือนเดิมพอคุณลงมาแล้วใช่ไหมคุณก็ใช้มือถูกันเหมือนที่เราบอก warm up มือจำได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ที่เรา warm up มือ
ก่อนที่คุณจะเริ่มไปนวดหู
ถูกต้องเราก็กำหมัดนะคะกำหมัดไว้อุ่นแล้วนะกำหมัดไว้แล้วเราก็ ทุบเบาๆ
ค่ะ
ไม่ต้องแรงนะคะบริเวณไตของเรานะคะ
เพราะว่าไตของเราเราไม่สามารถล้วงมือเข้าไปภายในร่างกายแล้วก็ไปนวดมันได้ไง
ใช่ เราก็ทุบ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 สักพักหนึ่งเราอาจจะทุบนะคะ
ค่ะ
สักประมาณค่อยๆทุบไป 3นาที5 นาทีนะคะ
พอประมาณเพลินๆใช่ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็วอร์มมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ วอร์มมืออีกครั้งหนึ่งมืออุ่นแล้วเนี่ยให้เราจับ ทาบฝ่ามือไว้นะคะเพื่อที่นะคะอันนี้คือการ อบอุ่นไตนะคะอบอุ่นไต ลักษณะเช่นนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นนะคะให้ไตของคุณเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
เหมาะมากสำหรับคนที่สูงอายุแล้วนะคะแล้วเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเราเริ่มมีอาการติดขัดปัสสาวะบ่อยหรือว่า ปัสสาวะออกมาแล้วมีฟองเป็นฟองแสดงว่าไตเริ่มอ่อนแอ
อ๋อ
หรือแม้แต่ลักษณะที่เราบอกว่า ใบหูนะคะไม่แดง
ค่ะ
จับนวดแล้วก็ยังไม่แดงเพราะตอนนี้เรานวดจากข้างนอกแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่
เรานวดจากข้างบนแล้ว
อืมอืม
เราก็มาต่อด้วยการกระตุ้นไตทุบไต
อืม
ให้ระบบ การกรองของเสียในร่างกายกลับมาเป็นปกติ วันนี้ง่ายๆสบายๆด้วยสองท่าอย่าลืมนะท่านางฟ้าและท่าเทวดาหัวเราะนะคะเป็นท่ารับโชคสำคัญที่สุดคือจินตนาการภาพก่อนที่คุณจะเริ่มทำนะคะและในวันนี้นะคะต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะ เมซองเดอเชียที่จังหวัดตรังนะคะผู้เอื้อเฟื้อลานกับ background สวยๆนี้ให้เราได้ถ่ายทำรายการโยคะแห่งเต๋าด้วยค่ะ